ชื่อว่าลิเกบทใหม่ประชาธิปไตยสมบูรณ์โดยคุณวัสพงศ์วิทูลเมธาค่ะ
ศรีรามเรดิโอ
ลิเกมาจากอยุธยานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ มีผู้กำกับข้างล่างด้วย ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณวุฒิพงศ์นะคะเราหาไพโรจน์ กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล
ขอบคุณครับ ยินดีอย่างยิ่งที่มีเกียรติได้ขึ้นมาทำหน้าที่เช่นนี้ในงานพิธีกรรมอันทรงเกียรติมีความหมายมีความสำคัญและ เป็นงานที่จะต้องจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ที่คนเสื้อแดงได้รับสืบทอดจาก 2475 การอภิวัตประชาธิปไตยอย่างสง่างาม การต่อสู้เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยไม่อาจจะแยกขาดได้จากการขับเคลื่อนของพลังซึ่งทรงค่ามหาศาลเปรียบเสมือนเสาเอกเสาหนึ่งของการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยนั่นคือการเคลื่อนไหวทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ปลายคมแห่งปากกาย่อมมีความหมายสำคัญอย่างยิ่งที่จะชุบเลี้ยงปลุกเร้าวิญญาณอารมณ์ในทุกยามที่คนมีสติ ว่าเราจะสร้างสรรค์จะก้าวต่อไป จะรันทดหัวใจด้วยความเจ็บปวดนี้จะมีอะไรมาล้างได้ ผมถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งและขออวยพรสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล และ ผู้ที่ได้ส่งผลงานเข้าประกวดขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ทำให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์และมีความหมายและขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้มีเกียรติเสื้อแดงที่ให้โอกาสพวกเราได้มาทำงานในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญที่วัสพงศ์นะคะวิทูลเมธานะคะกล่าวแสดงความรู้สึก
ครับขอบคุณมากฮะในวันนี้นะครับผม ชื่อศรีรามนะฮะโยธยานะครับจากอยุธยานะครับจากศรีรามเรดิโอนะครับ แล้วก็ ผมลำบากใจมากฮะกลอนบทนี้เป็นกลอนที่ผมเขียนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยาวที่สุดนะฮะ10 บท ธรรมดาผมเป็นเขียนสั้นๆฮะบทเดียวนะครับทุกครั้งที่เขียนสั้นๆบทเดียว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณมากครับ อยากมีส่วนร่วมนะในงานอันมีเกียรตินะฮะของ40 ตุลาที่10 ปี 10 ตุลาคมนะฮะที่เรา ร่วมกันมาตลอดนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะฮะรำลึกถึงวีรกรรมของวีรชนที่ผ่านมาในการที่ต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะครับ ตอนนี้ผม 54 ปีนะครับผมไม่ทราบว่าผมจะอยู่ดูเห็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้เมื่อไหร่จะอยู่ถึงหรือไม่นะครับก็หวังว่า ทุกคนสู้ต่อไปครับน้องๆมีอยู่หลายคนที่อยู่ที่นี่นะครับอยากให้สู้ต่อไปครับรุ่นเรานะครับไม่ช้าก็ตายไปแล้วนะครับอยากให้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลและก็คุณวุฒิพงษ์เราหาไพโรจน์นะคะที่เป็นผู้มอบรางวัลให้เกียรติมอบรางวัลนะคะและคราวนี้ก็เหลือรางวัลที่2กับรางวัลที่1นะคะในการประกวดผลงานนะคะบทกวีฟรีไลท์อวอร์ดครั้งที่2นะคะก็ ขอเรียนเชิญเจ้าของนะคะบทกวีที่มีชื่อว่าไม่มีบัญชาจากพระเจ้าคุณตุลาคำลาวบนเวทีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งบทกวีนะคะ40 ปีตายกี่ครั้งใครสั่งฆ่าคุณระพีพันธ์ส่องแสงค่ะขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะ <laughs> ขอบอกนิดนึงนะคะคุณตุลาคำลาวตอนแรกเห็นชื่อนึกว่าคุณลุงสัก60ถ้าไม่เห็นหน้านี่จะไม่เชื่อเลยนะคะ ก็สอง
สวยสวย
บทกวีนี้นะคะหนึ่งบทจะเป็นรางวัลที่2และอีกหนึ่งบทเป็นรางวัลที่1นะคะก็
ทำให้ขลังดี
จะประกาศรางวัลที่2ก่อนละกันนะคะรางวัลที่2นะคะบทกวีที่ได้รับรางวัลที่2ก็คือชื่อบทกวีที่ว่าไม่มีบัญชาจากพระเจ้าคุณตุลาคำหอมนะคะขอเรียนเชิญคุณไอ้คำลาวโอ้ยขอโทษค่ะคิดถึงคุณลุง นะคะคิดถึงคุณลุงน้ำท่วมคิดถึงมากเลยนะคะก็ไม่มีบัญชาจากพระเจ้านะคะคุณตุลาคำลาวนะคะ
ที่บัตรประชาชนเหรอ อ่านเลขที่บัตรประชาชนเหรอ
ขอเรียนเชิญคุณทองขาวทวีปรังสีนุกูลนะคะเป็นผู้มอบรางวัลที่2ค่ะ คิดถึงคุณลุงคำสิงนะคะหลายท่านนะคะที่มาเพื่อรอฟังคุณลุงคำสิงนะคะก็ขอแจ้งให้ทราบว่าที่บ้านคุณลุงคำสิงเจอน้ำป่านะคะก็ ลมแรงนะคะเสา ต้นไม้ล้มใส่เสาไฟฟ้าแล้วมันไปพาดที่บ้านนะคะคุณลุงก็เลยไม่สามารถมาได้นะคะ ก็ขอผู้เชิญรางวัลนะคะมอบให้กับรางวัลที่2นะคะไม่มีบัญชาจากพระเจ้าโดยคุณตุลาคำลาวนะคะ ขยับมาทางนี้นิดนึงดีไหม
ป้ายสวยนะ ป้ายสวยนะ มัน
ค่ะก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นเจ้าของบทกวีที่ชื่อว่า 40 ปีตายกี่ครั้งใครสั่งฆ่าคุณระพีพันธ์ส่องแสง
ไอ้บอย
ขอเรียนเชิญดรธเนศอาภรณ์สุวรรณเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
บางคนมันถ่ายรูปมันเก็บไว้ตัวเอง ถ่ายรูปเราแชร์ รำคาญไม่ถ่าย เหมือนตูนตามมากแล้วบอกไม่ถ่ายหรอกกู ได้ capture เอา
ก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญนะคะ ดรธเนศนะคะ เป็นแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะและรางวัลรองชนะเลิศ และรวมทั้งรางวัลอื่นทุกท่านด้วยนะครับ
ไปมาวาง
คือ
ผมไม่ใช่
รายการ 40 ปีวันนี้นะครับ
พี่ผมจะย่อยผมแบบว่า แดกที่หายเลยแต่คุ้มเพราะมัน
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคือ จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่เวอร์
ผมก็เดินอยู่กับจรัญเนี่ยตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะ แล้วก็ไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างที่ทำไปนะมันก็
มันแหลกแค่ 3
พูดง่ายว่าไปตามเรียกว่าสถานการณ์นะแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่า ทำให้มันมีวันนี้เนี่ยก็คือ แรงบันดาลใจนะฮะที่เราได้รับนะตั้งแต่เริ่มนะเข้ามาเป็นนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะและอันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าที่เราจัดงานวันนี้นะจะโดยคิดถึงอดีตหรือเปล่าก็ตามเนี่ย
นี่ถ้ามีลูกได้อีกนะเนี่ย ไม่เอาแล้ว
ผมว่าแรงบันดาลใจที่ได้เนี่ยจากศิลปะวรรณกรรมเนี่ยมีส่วนอย่างมากนะในการ
ต้องเป็นกวี สมัครเล่นด้วย สมัครเล่นด้วย ไม่เคยคิดจะประกวดที่ไหนไม่อยากเรียนสนุกกัน
สร้างนะครับ พลังนะในการที่จะ
เนี่ยครั้งแรก
ต้องการสิ่งใหม่นะแล้วก็นำพาถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการจัดงานครั้งนี้ พร้อมเป็นการเพิ่ม เพื่อสร้างพลังให้กับ การเคลื่อนไหว14 ตุลาและกับอนาคตที่จะตามมาต่อไปก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่นี้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหลก3 นาที 3วิ เฮ้ยคนดึงเยอะแล้วพี่มันคนดึง
ก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญคุณทองขาวทวีปรังสีนุกูลค่ะ
ครับคือ ปีนี้เนี่ยงานวัฒนธรรมของเราเบ่งบานมากนะครับ บานจนโอ้โห
ลิ้นไม่ทันไม่ได้
ฝ่ายนู้นเขาหน้างอกันเป็นแถวเลยนะครับ อาจารย์จรัญนี่ก็ได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นจรัญ บันไดประชาธิปไตยนะครับ คอยทอดสะพานให้เสกสรรมาแล้วใครต่อใครก็พยายามจะตามกันอีกเยอะแยะ นะครับ สำหรับรางวัลงานวัฒนธรรมปีหน้านี้นะครับผมก็พยายามที่จะขอสปอนเซอร์ ทุกรางวัลนี่จะบวกค่าตั๋วเครื่องบินและพร้อมที่พักไปดูไบนะครับ ถ้าเขาไม่กลับมาประเทศไทยซะก่อน ก็ไม่รู้จะกลับมาทำไมนะ
จริง
เอานะครับพยายามนะครับปีหน้าแน่นอนยิ่งใหญ่กว่านี้38 ปี38 ปี 6 ตุลา จีน แล้วจีนมีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเอ่ย เราช่วยกันโวยๆหน่อยนะครับให้นักจีนเราจัดคอนเสิร์ตแต่ผมพยายามจะจัด ปีศาจ The Musical คุณจำหลัดรับแล้วนะครับว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ดนตรีให้ทั้งหมด
<laughs> อันนี้ต้องไปตกลงกันเองหรือเปล่าพี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะกล่าวความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในรางวัลที่ เหมือนกับประชาชนมอบให้กัน มันไม่ได้มี อะไรที่มันจะมีค่ามากกว่า คำว่าประชาชนแล้วก็หนึ่งเสียงของเราทุกคนเราควรต้องได้รับการพิจารณา ให้มันเท่าเทียมกันไม่มีใครเหนือกว่าใครแล้วก็ 40 ปีที่ผ่านมานี้ประชาธิปไตยในบ้านเราก็ยังวนอยู่ที่ยังไม่มีความคืบหน้าไปไหน ซ้ำร้ายทุกวันนี้ ความขาดสติปัญญานะคะขาด ดุลพินิจขาดการวิเคราะห์เหตุผลเนี่ยกลับจะหนักข้อขึ้นกว่าสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ แรงบันดาลใจที่เขียนบทกลอนนี้ก็สืบเนื่องมาจากได้รับรู้เหตุการณ์นี้มาตั้งแต่8 ขวบ ตั้งแต่ว่าเห็นการเข่นฆ่าประชาชน แล้วก็ได้อ่านบทกวีที่มีขึ้นแล้วก็ทั้งได้อ่านของจิตรภูมิศักดิ์ นะคะเราก็ได้ รับรู้ว่า ความจริงเนี่ยมันคืออะไร เราอยากให้ประชาชน มีปัญญา มากกว่าที่จะมีความรู้ หรือว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดี ไม่ใช่ว่าต้องจบด็อกเตอร์ ไม่ใช่ว่าจะต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะได้เก่ง แต่ว่าการใช้ปัญญาก็คือการคิดหาเหตุผล หา หลักความจริงว่าวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ประชาธิปไตยก็คือเราต้องยึดกฎกติกาของบ้านเมืองเป็นหลัก ยึดเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน เพราะว่าการเลือกตั้งก็คือการที่ เป็นเหมือนการทำสงครามที่สงบที่สุดนะเคยได้ยินคนกล่าวไว้ ก็มีแรงบันดาลใจมาเขียนกลอนบทนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะรางวัลที่2เลยค่ะ ไม่มีบัญชาจากพระเจ้า
ครับก็ ดีใจมากนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับผู้จัดงานแล้วก็ยินดีที่ กรเปล่านะฮะซึ่ง ก็ผมก็ตั้งแต่ตอนแต่งเสร็จแล้วก็ส่งประกวดนะฮะก็อยากจะร่วมกิจกรรมเฉยๆนะก็คิดว่าเป็นการยากที่กรเปล่า จะเบียดแทรกกรฉันทลักษณ์ขึ้นมาได้ถึงที่สองนี้นะครับ แล้วก็ความจริงตุลาคำลาวเนี่ยครับเป็นนามปากกาผมเขียนงานด้วยร้อยแก้วนะฮะ ก็อยากจะเหมือนกับให้มีชื่อที่มันเข้ากับงานเพราะชื่อจริงไม่ค่อยเข้ากับงานก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเพราะผมเกิดเดือนตุลาคมนะฮะส่วนคำลาวก็อาจจะสื่อถึงภาษานะฮะเพราะผมเป็นคนภาคอีสานนะฮะ ครับ แนวรบทางวรรณกรรมนะฮะถือเป็นแนวรบสำคัญของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือเพื่อสิ่งที่เราศรัทธานะฮะ ผมก็ คงจะเขียนกวีนะฮะที่จะ เป็นการต่อสู้แล้วก็รวมถึงเป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปนะฮะถึงแม้มันจะ ขายไม่ค่อยได้บ้างก็ตามนะฮะก็ยังยินดีที่จะเขียนอย่างนี้ต่อไปนะฮะแล้วก็ เล่าเรื่องเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมกันต่อสู้กับพี่น้องที่มีจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับ
ค่ะปรบมือดังๆนะคะกับผู้มอบรางวัลและผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนของกรรมการรอบตัดสินนะคะมาพูดคุยกับพวกเราขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทองพัฒน์เทพารักษ์ค่ะ ต่อจากนั้นจะเป็นน้องวงผ้าขาวม้านะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆรุ่นหลัง ที่ ต่อสู้ ด้วยความสามารถ ด้วยจิตใจ ที่กลั่นออกมาเป็นบทกวีจนกระทั่งผ่านเข้ารอบ คือ อย่างน้อยเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มันมีการสืบทอดต่อ สิ่งที่ คนเขาทำมาเพิ่งรำลึก 14 ตุลา 6 ตุลาไปแบบนี้ก็ยังไม่ ได้ขาดช่วงไปเลยทีเดียว
ชั่วโมงที่แล้ว
ที่สำคัญคือว่า
เฮ้ยเยอะนะ
ในบทกวีที่ส่งมาทั้งหมดแล้วเราที่เราอ่านสำนวนหลายๆสำนวนเนี่ยจะเห็นว่ามันก้าวหน้ามากจนกระทั่ง
3,000ได้ ชอบ
บาง
ผมว่า
สำนวนเนี่ยมันก้าวหน้าจนน่ากลัวนะ สำหรับกรรมการ สำหรับประเทศที่ ไม่สามารถพูดความจริงได้อย่าง 100% เนี่ย
ตัดต่อป่ะ ตัดต่อหรือเปล่า
นับเป็นความกล้าหาญ
ลองดูว่าตัดต่อหรือเปล่า
ของ
เอาภาพนี้กับภาพนี้
คนรุ่นปัจจุบัน
มันห่างกันนิดหน่อย
ที่สามารถกลั่นกรองออกมา ได้แบบนี้ อย่างเช่น บทกวี 40 ปี
ไม่พี่ก็เกิดบนผม
14 ตุลา
เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ในและไลน์เข้ามา
ตอนที่มันเกิด 14 ตุลาเนี่ย
ไปกันไม่ได้หรอกสองคนไปไม่ได้
พวกนี้อาจจะเป็นเด็กหรือยัง ไม่เกิดด้วยซ้ำ แต่ทุกวันนี้ 14 ตุลา ที่มันผ่านมา 40 ปีเนี่ย มันทำให้ คนรุ่นหลังเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนรุ่นผมเนี่ย ต่อจิ๊กซอว์ได้เลยว่า สิ่งที่มันเกิดนั้นมันไม่ได้เกิด โดยบังเอิญ มันเกิดด้วยความจงใจของกลุ่มบุคคลที่มีผลประโยชน์ ที่ต้องการอยู่เหนือประชาชน เมื่อ ประเทศหรือว่าโลกยุคใหม่ ก้าวย่างมาถึงศตวรรษนี้แล้ว พวกนั้นเขายัง ทึกทักหรือว่ายังหลงคิด คือพูดง่ายๆว่าหลงผิดคิดว่าเป็นเจ้าของประเทศ กิจกรรม ที่ทำทุกวันนี้เนี่ยที่เราเห็นที่เรามาร่วมชุมนุมกันวันนี้สืบเนื่องมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกิจกรรม ที่ประชาชนทั้งหลายเริ่มตาสว่าง มองเห็นว่า เขา กลุ่มพวกเขาไม่ใช่เจ้าของประเทศอีกต่อไป บทกวีที่ผ่านมา ที่แสดงออกมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า เรา ประชาชน เป็นเจ้าของประเทศทั้งหมดร่วมกัน อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เราจะไม่ยอมถูกต้มตุ๋นแหกตาอีกต่อไปแล้ว ถามว่า อย่างผมอายุ ขนาดนี้เนี่ย ถามว่านอนตายตาหลับไหม เด็กรุ่นหลังเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวหรอกครับต่อไปเนี่ยมันจะสว่างมากกว่านี้ บทกลอนเนี่ย บทกวีที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ย คือ พวกเราคิดว่า เราอ่านหลายสำนวนนะ ผมคิดว่า สำนวนที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ล้วนแต่เป็นความจริงใจของคนที่เขียน ขึ้นมา รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ บอกโดยเฉพาะเลยว่าเป็นฟรี สำหรับเสรีชนเท่านั้น พวกขี้ข้าพวกขนบพวก อำมาตย์ทั้งหลาย มึงอย่าได้แหยม เราเลือกข้างแล้ว เราเลือกข้างเพราะเราเป็นเจ้าของประเทศ เราจะไม่ยอมให้ใครมาโกหกต้มตุ๋นว่าเขาเป็นฝ่ายถูกต้องและเป็นเจ้าของประเทศอีกต่อไป งานแบบนี้ บทกวีแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่า อย่างน้อย คนรุ่นหลังเริ่มตาสว่างแล้ว แต่เราจะต้องไม่แค่ตาสว่าง ใจเราต้องสว่างด้วย สว่างจนกระทั่งมองเห็นว่าสิ่งที่เขาพร่ำพูดสามเวลาหลังหันเรื่องความดีความดีความดีนั้นมันเป็นแค่คำหลอกลวง กวีรุ่นหลัง ได้แสดง ให้เห็นแล้วให้ปรากฏ จากงานทั้งหมดที่ มูล กรรมการ 40 ปี 14 ตุลาได้ทำอย่างต่อเนื่อง เราคิดว่า 40 ปี 14 ตุลา ผ่านมานึกว่ามันจะอับเฉา ที่ไหนได้ปีนี้นี่ฮอตที่สุดเลย ชัยชนะต้องเป็นของประชาชน ในที่สุดไม่มีใครจะบิดเบือนประวัติศาสตร์บิดเบือนแช่แข็งความเป็นไปของโลกได้ โลก มุ่งไปสู่ความเป็นเสรีนิยม ความเป็นอิสระแล้วความเคารพในความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณทองทัศน์เทพารักษ์นะคะ ก็ ท้ายที่สุดนะคะ ประเทศนี้ก็เป็นของประชาชนนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลของบทกวี Free Write Award แล้วก็บทเพลงประชาชนดนตรีแห่งการต่อสู้ และหนังสั้นประชาธิปไตยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัล แล้วก็สำหรับท่านที่พลาดโอกาสนะคะ เราหวังว่าโอกาสหน้าท่านจะร่วมกิจกรรม แล้วก็ส่งผลงานอย่างสร้างสรรค์ให้กับพวกเรานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ในช่วงนี้เราจะส่งท้ายกันด้วยน้องๆนะคะ จาก วงผ้าขาวม้าที่เดินทางมาจากมหาสารคามเมื่อสักครู่ใครยังไม่ได้จ่ายค่ารถนะคะ ก็ช่วยจ่ายด้วยนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นการรวมบทกวีนะคะ บทกวีประชาชนนะคะ เราไม่สามารถผลิตมาได้ทันในวันนี้นะคะสำหรับคนที่มาในวันนี้นะคะ ไปลงทะเบียนแล้วก็เราขอความอนุเคราะห์นะคะ ค่าจัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ เล่มละ 30 บาทนะคะ สามารถที่จะไปแจ้งความจำนงได้ตรงโต๊ะลงทะเบียนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะคะ จากมหาสารคามในวงผ้าขาวม้าค่ะ
ก็คง เป็นการ ให้กำลังใจนะครับให้ กำลังใจแก่กันนะครับว่า ในเส้นทางของความเปลี่ยนแปลง ดอกไม้ที่ปลิ ดอกไม้ที่เฉาไปนะครับ ก็ยังมีดอกใหม่ขึ้นมาทดแทน บทเพลงนี้ เป็นเรื่องราวของความรัก นะครับ รัก ที่จะได้พบ บางสิ่งที่งดงาม รักอยู่หนใดลองฟังครับ
ผมได้ยินชื่อเขานะแต่ประชาไทยแต่ผมไม่รู้คนไหน ก็ ตอนที่ จัดครั้งที่หนึ่งมีบทกลอนหรือยังของครั้งที่หนึ่ง ของครั้งที่หนึ่งที่เขาจัด
วันเวลา
แต่มีไหม
ไม่เคยเอ่ยบอกว่ารัก จะมาเมื่อไร
มี
ใครบางคน ต้องทน หวั่นไหว ลำพัง ก็รู้ตัว แต่มันยังไม่ แน่ใจ ว่ารักแท้ เป็นอย่างไร ใครรู้บ้าง
ไม่มีแล้วเนี่ย มีแล้วเหรอ ไม่มี มียังครับครั้งที่หนึ่ง
รักนี้ ใครกำหนด รักนี้ เป็นของใคร รักนี้ อยู่ ที่ใด รักอย่างเข้าใจ กันและกัน วันเวลานั้นเพียงแค่บอกความหวัง เพียงมี
ก่อนชื่อบอกอา
ใครบางคน ต้องทนรอวันนี้วันที่ฟ้า สดใส ก็รู้ตัว แต่มันยังไม่แน่ใจ ว่ารักแท้เป็นอย่างไร ใครรู้บ้าง
รู้จักกันเขาส่งมาให้ผม โอ้ผมไม่เจอตัวผมก็
รักนี้ ใครกำหนด
ไม่อันนี้เขา
รักนี้ รักนี้ อยู่ที่ใด รักอย่างเข้าใจ
เราก็ไม่
กันและกัน
พอเรียกว่ารับรางวัลผม
หรือว่ารังแฟนอยู่บนฟ้า หรือว่ารังลงมาดังสายลม หรือว่ารังเป็นมาดังภาพ ของ คงพ้นน้ำตา
ได้อะไรก็จะมาดู
ฝากฟ้า ของหัวใจ
เพราะว่าเราได้แล้ว เราไปแล้ว เราเป็นกรรมการ
หรือว่ารังแฟนอยู่บ
ฟ้า หรือว่ารักน้องมากับสายลม หรือว่ารักนั้นมากับฟ้า ของฝนมันฟ้า จากฟ้า
เดี๋ยวจบเพลงนี้ไงผม
แห่งหัวใจ
กลับก่อนพี่ ไกล
รักนี้
ผมวันนี้ผมต้องขนของไปปปช
ใครกำหนด
ชุดใหญ่ด้วย
รักนี้ เป็นของใคร รักนี้ อยู่ที่ใด รักอย่างเข้าใจ กันและกัน รักอย่างเข้าใจ กันและกัน รักอย่างเข้าใจ กันและกัน ครับ